สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาดูนกหงส์หยกกินบานไม่รู้โรยป่านะคะ ดอกหญ้าที่ดอกหญ้าที่นกหงส์หยกชอบที่สุดนะคะ ก็คือบานไม่รู้โรยป่านั่นเองนะคะ ให้เมื่อไหร่หมดเมื่อนั้นนะคะ แย่งกันกินเลยทีเดียวนะคะ นี่ เอามาปุ๊บกินปั๊บ ชอบมากเลยนะคะ บินมาละบินมาเยอะละ อันนี้เป็นกรงนกธรรมชาติของตักเองนะคะ นี่ กรงกว้างขวางมีที่ให้นกบินเล่นนะคะ แล้วก็กรงเล็กข้างในคือที่หลบแดดหลบฝนของเขานะคะ แล้วก็เวลาที่ไม่มีแดดเขาก็จะออกมาบินเล่นกันนะคะ กินกันใหญ่เลยทีเดียว โอ้โห น่ารักนะคะ เวลาเห็นเขาได้บินนะคะ บินกว้างๆ มันรู้สึกว่าสวยกว่าที่อยู่ในกรงเล็กๆแคบๆนะคะ ก็เลยลงทุนทำกรงนกธรรมชาตินะคะ แต่ก็ไม่ได้กรงใหญ่มากนะ งบประมาณไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ก็มีปัญหาที่ต้องเจอหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีหนูเข้ามานะคะ ทำให้ต้องล้อมดางข้างนอกนะคะ ตั้งแต่ล้อมดางก็ยังไม่เจอปัญหามีหนูมีงูเข้ามานะคะ ก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหากันต่อไปเนาะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่า เอ่อ เรา เอาหินเอาอิฐอะไรมา มาตันไว้ข้างนอก หนูมันจะเข้ามาไม่ได้ แต่ปรากฏว่ามันก็เข้ามาได้อยู่นะคะ อ่า แต่ตอนนี้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องดูต่อไปว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ขอแบ่งด้วย ขอแบ่งหน่อย ขอแบ่งหน่อยไปให้ตัวอื่นกินบ้าง เอาไปให้แม่นกกินข้างในกันดีกว่านะคะ โอ้โห ไม่กลัวฉันเหรอ <laughs> บินมาจับที่มือเลยทีเดียว เอาไปแบ่งให้แม่นกกินบ้างนะคะ อ่ะ ไม่มีกลัวเลยนะ เราไปเยี่ยมชมแม่นกกัน รกนิดนึงนะคะ ฝนตกช่วงนี้ฝนตก อากาศชื้น อ่ะ มีน้อย เพราะตัดหญ้าไปนะคะ ตัดหญ้าไปทำให้ เอ่อ หญ้าไม่ค่อยเกิดนะคะ เนี่ย เอามาให้แม่นกก็ยังตามมากินกันอีกนะคะ <laughs> แย่งกันมาก แล้วก็มีน้อย ชึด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  อันนี้นะคะ แม่นก ชอบส่องกระจกนะคะ กระจกมีบานเดียวแย่งกันส่องกันเลยทีเดียว วันนี้ก็พามาชมนะคะ ความเป็นอยู่ของนกต่างๆนะคะ ในกรงนกธรรมชาติเนาะ บินว่อนกันเลย เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ